ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เราออกจากงานมากลับมาดูแลผู้สูงอายุ โดยที่เราก็ไม่ได้แพลนไว้ว่าเราจะทำอะไรต่อหรือกลับมาทำอะไรอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็ไปเห็นในกลุ่มเกษตรกลุ่มหนึ่งเงี้ยค่ะว่ามันมีหอยตัวเนี้ยน่าสนใจ หอยตัวเนี้ยมันเป็นหอยใหญ่นะ หอยใหญ่เท่าไข่ไก่เลย แม่พันธุ์ตอนนั้นน่ะราคาตัวละหนึ่งร้อยบาท วันแรกที่เอามาเลี้ยงนะคะ ซื้อแม่พันธุ์มาห้าตัว รอดได้ลงน้ำจริงๆเนี่ยอยู่สามตัวค่ะพอไม่ถึงเดือนนะคะมันก็เริ่มออกลูก ทำให้เราก็เริ่มสนุกและเริ่มตื่นเต้นแล้วว่าเฮ้ยมันมีลูกไวนะ แล้วดูลูกมันสิ เอ้าลูกมันก็โตไวด้วยนะ แบบเดือนเดียวสองเดือนมันก็เริ่มตัวใหญ่แล้ว เราก็เลยลองโพสต์เลยว่า ลูกหอยขมยักษ์รัตนะตัวเล็กเนี่ยเราขายราคาไม่ถึงสิบบาท จะมีใครซื้อไหม แล้วมันก็มีคนซื้อจริงๆ วันนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากว่าเราเหมือนมีเครื่องผลิตเหรียญห้าเหรียญสิบให้เราอะค่ะ ลูกเขาออกมาเดือนละสามสิบสี่สิบตัว เราก็ค่อยๆขยาย แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจเพิ่มแม่พันธุ์ขึ้นมาค่ะ เดือนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะได้ประมาณหกหลักค่ะ เราผลิตบางเดือน สามพัน ตัวได้ค่ะ ต่อเดือนค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรพิรุณวงศ์ละครนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มหอยขมยักษ์สระบุรีอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่มาของฟาร์มหอยขมยักษ์สระบุรีเป็นมายังไงครับ
จุดเริ่มต้นของฟาร์มหอยขมยักษ์สระบุรีนะคะ เกิดจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เราออกจากงานมามีจุดที่ว่าเราจะต้องกลับมาดูแลผู้สูงอายุกระทันหัน โดยที่เราก็ไม่ได้แพลนไว้ว่าเราจะทำอะไรต่อหรือกลับมาทำอะไรอยู่ที่บ้าน อาชีพแรกที่มาทำที่บ้านก็คือจะเป็นทำงานออนไลน์ รับฟรีแลนซ์ทั่วไป แล้วก็มี ปลูกต้นไม้ขายบ้างอยู่ที่บ้านเล็กๆน้อยๆทำให้เราอะเข้ามาสนใจเรื่องการเกษตรมากขึ้น เราก็มาดูพวกสัตว์การเกษตรทั่วไปค่ะ ตามในเพจในกลุ่มการเกษตรดูหลายอย่างว่าจะเลี้ยงอะไร แล้วเราก็ไปเห็นในกลุ่มเกษตรกลุ่มหนึ่งเงี้ยค่ะว่ามันมีหอยตัวเนี้ยน่าสนใจ หอยตัวเนี้ยมันเป็นหอยใหญ่นะ หอยใหญ่เท่าไข่ไก่เลย มันแปลกดี แล้วเราก็มีความสงสัยว่ามันจะโต มันจะตัวใหญ่จริงหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ ทำให้เราสนใจอยากรู้ อยากจะเห็นของจริง อยากจะลองเลี้ยงดูจริงๆ แม่พันธุ์ตอนนั้นน่ะราคาตัวละหนึ่งร้อยบาท วันแรกที่เอามาเลี้ยงนะคะ ซื้อแม่พันธุ์มาห้าตัว รอดได้ลงน้ำจริงๆเนี่ยอยู่สามตัวค่ะ เลี้ยงในกะละมังเล็กกว่านี้ค่ะ กะละมังซักผ้ากะละมังที่มีก้นลึกๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีออกซิเจนเก่าตัวนึง แล้วก็หาเก็บเศษหินอะไรจากในคลองมาใส่ในกะละมังค่ะ ถ้าเราเลี้ยงในพื้นที่จำกัดแบบนี้แล้วมันรอด เราก็จะได้แชร์เป็นความรู้ให้กับคนอื่นๆได้ลองทำตามบ้าง พอไม่ถึงเดือนนะคะ มันก็เริ่มออกลูก ถึงสามารถรู้ได้ว่าหนึ่งตัวมันจะออกลูกประมาณเท่าไหร่ค่ะ เพราะเริ่มแรกเราเลี้ยงน้อยแค่นั้นเลยค่ะ ทำให้เราก็เริ่มสนุกและเริ่มตื่นเต้นแล้วว่าเฮ้ยมันมีลูกไวนะแล้วดูลูกมันสิเอ้าลูกมันก็โตไวด้วยนะแบบเดือนเดียวสองเดือนมันก็เริ่มตัวใหญ่แล้วซึ่งเราเปรียบเทียบกับหอยเกษตรธรรมดาค่ะมันโตตัวใหญ่มากจริงๆก็ทำให้ทีเนี้ยเราก็เอาละสนุกแล้วเราก็เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษาวิถีชีวิตวงจรมันมากขึ้นแล้วก็มองเรื่องการขยายพันธุ์ที่เร็วการโตเร็วตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเลี้ยงเพื่อขายเป็นรายได้หลักเราก็มองว่าเออลองเลี้ยงดูก่อนคือเลี้ยงเพื่อความอยากรู้อยากเห็นเลยว่ามันจะมันจะโตจริงเปล่าโตไวไหมไม่ได้คิดว่าจะเป็นรายได้หลักค่ะแต่ทีนี้พอมันเริ่มออกลูกมาเยอะคนในกลุ่มเล็กๆที่ว่ามีคนเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะน่ะเห็นว่าเฮ้ยมีคนสนใจแต่ก็มีคนถกประเด็นกันเรื่องว่าแม่พันธุ์มันแพงเขาไม่กล้าซื้อเราก็เลยลองโพสต์เลยว่าลูกหอยขมยักษ์รัตนะตัวเล็กเนี่ยเราขายราคาไม่ถึงสิบบาทจะมีใครซื้อไหมแล้วมันก็มีคนซื้อจริงๆมันก็เลยเป็นรายได้แรกจากหอยขมยักษ์รัตนะค่ะวันนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากว่าเราเหมือนมีเครื่องผลิตเหรียญห้าเหรียญสิบให้เราอะค่ะลูกเขาออกมาเดือนละสามสิบสี่สิบตัวแล้วเราก็ขายได้จริงๆตัวละห้าบาทสิบบาทตัวละสามบาทเงี้ยถ้าคนมาเอาคิดว่ามันน่าจะเป็นรายได้เสริมของเราที่ดีแล้วก็เรายังทำควบคู่กับการขายของอย่างอื่นไปด้วยอยู่ตอนนั้นค่ะหลังจากเริ่มขายลูกพันธุ์เล็กๆตอนนั้นเราก็มองไปถึงการตลาดว่าเราจะทำให้มีคนบริโภคได้ยังไงค่ะเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเนี่ยค่อยๆขยายแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจเพิ่มแม่พันธุ์ขึ้นมาค่ะจากเลี้ยงแม่พันธุ์ห้าตัวเป็นสิบตัวร้อยตัวแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ปัจจุบันเราเลี้ยงเยอะแค่ไหนครับ
ปัจจุบันที่เลี้ยงอยู่นะคะในพื้นที่ว่างที่บ้านเลยเราก็มีอยู่ประมาณสิบสามกระบะผสมปูนแม่พันธุ์ทั้งหมดที่เรามีก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยได้ค่ะแม่พันธุ์ที่เริ่มออกลูกได้การเลี้ยงของเราใช่ไหมคะเราก็จะมีแยกกระบะแม่พันธุ์นะคะเพื่อที่เราจะเก็บลูกอาทิตย์ละครั้งหรือว่าถ้าอย่างช่วงไหนไม่มีเวลาก็เก็บลูกเดือนละครั้งได้แล้วเอาลูกเนี่ยค่ะมาแยกใส่กระมังเล็กเพื่อที่จะขุนกะละมังเล็กๆเนี่ยเราจะขุนลูกประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะพอลูกโตได้สักประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเราก็ถึงจะเอาลูกล็อตนั้นนะคะเอาไปลงบ่อดินเพื่อทดลองเลี้ยงแบบบ่อดินด้วยแล้วก็นำมาลงกระบะผสมปูนเพื่อที่จะขุนให้ได้ตัวแม่พันธุ์อีกครั้งหนึ่งด้วยก็จะหมุนเวียนไปลักษณะนี้ค่ะ
ปัจจุบันช่องทางการขายเราขายแบบไหนครับ
การเลี้ยงหอยขมยักษ์เนี่ยนะคะถ้าเริ่มได้ขายแบบแม่พันธุ์จริงๆเนี่ยก็อาจจะขายอยู่ที่ตัวสี่เดือนขึ้นไปแต่สี่เดือนเนี่ยอาจจะเป็นแม่พันธุ์ที่ออกลูกยังไม่ได้มากนักแต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์ที่ออกลูกได้สมบูรณ์เลยเนี่ยก็จะอยู่ที่หกเดือนขึ้นไปถ้าสมมุติว่าใคร ไม่รีบใครอยากลองเลี้ยงดูเรื่อยๆ เราก็จะมีรุ่นหอยตัว สอง เดือนด้วย แล้วก็หอย สาม เดือนด้วยนะคะ ตัว สอง เดือนก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท สาม เดือนก็อยู่ที่ สามสิบห้า บาทค่ะ ปัจจุบันลูกค้าของเรานะคะ ก็มีทั้งสั่งมาทางออนไลน์จากเพจ Facebook แล้วก็จะมีที่หน้าฟาร์มด้วยนะคะ ละแวกใกล้เคียงก็จะเข้ามาซื้อที่หน้าฟาร์มเหมือนกันค่ะ ใน หนึ่ง เดือนนะคะ เราผลิตอย่างเช่นรุ่นลูกนะคะ หลายๆไซส์เนี่ยคละๆกันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ตัวถึงบางเดือน สามพัน ตัวได้ค่ะ ส่วนแม่พันธุ์เนี่ยเราจะแบ่งจำหน่ายเดือนหนึ่งตอนนี้เราก็อาจจะสามารถแบ่งได้สักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวต่อเดือนค่ะ เดือนหนึ่งนะคะ รายได้ก็อาจจะได้ประมาณ หก หลักค่ะ รายได้ค่ะ ยังไม่ได้นับเป็นกำไรค่ะ
ข้อดีของการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะครับ
ข้อดีของการเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะคะ ข้อดีมันก็คือมันสร้างรายได้ให้เรา แล้วก็ปัจจุบันนี้ไม่ได้สร้างแค่ตัวเราเองค่ะ เพราะว่าเราก็ได้มีการจ้างน้องๆใกล้บ้านนะคะ มาทำงานช่วยเราด้วย มาแพ็คของ มาตอบข้อความอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นข้อดีที่เรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่เราได้สร้างรายได้ให้คนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องเวลาค่ะ เพราะการเลี้ยงหอยเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากมากในหนึ่งวันนะคะ มันก็แค่ให้อาหารครั้งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนน้ำเดือนละครั้ง แล้วเราก็จับสิ่งแปลกปลอมนิดๆหน่อยๆ ซึ่งในหนึ่งวันนั้นน่ะเราก็มีเวลาว่าง แล้วเราก็จะได้อยู่บ้านของเราด้วยไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอก ซึ่งมันตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้ตอนแรกเลยที่เรากลับมาอยู่บ้านเพื่อจะดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านค่ะคำหนึ่งที่จะขอบคุณหอยก็คือต้องพูดคำว่าขอบคุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาก็ให้หลายๆอย่างนอกจากจะให้รายได้ที่ดีขึ้น มีรายได้ให้กับคนอื่นด้วย ทำให้เราอ่ะได้เจอกลุ่มคนที่ชอบเลี้ยงหอยเหมือนกัน แล้วก็เราได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆต่อกันค่ะ ทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้นเลยค่ะ
ช่องทางการติดต่อครับ
ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ฟาร์มหอยขมยักษ์ค่ะ ชื่อฟาร์มหอยขมยักษ์เฉยๆ ในรูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำว่าสระบุรีอยู่ที่รูปโปรไฟล์ด้วย หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง ห้า หก สอง สี่ สี่ ค่ะ โทรมาแล้วไม่รับแปลว่าติดสายโทรมาใหม่ค่ะ